โอ้ยหลายอีหลีพี่น้อง หอย หอยจูบ มีคนมาหาได้นี่จังว่ามีเหี่ยวปานนี้ นี่
ไม่ไล่
มีแต่หน่อไม้ไร่เขาบ่ได้หาเหี่ยว แม่บอกแล้วเลย โอ้น่ากินแท้ได้นี่ เดี๋ยวหัวตู้ สุกแล้วย่อได้บัดนี้ ลงมือ มามาพี่น้องมากินข้าวนำกัน กินแกงหน่อไม้กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนสบายดีตอนเที่ยงๆมื้อนี้ก็ว่าสิไปงมหอยกับแม่นะ ไปกับแม่สองคนแม่เพิ่นหาก็มาแต่หน้าแม่เพิ่นว่าสิไปงมหอยสองก็เลยว่าสิไปนำถือสวิงถือกระตาไปนำ กันเห็นน้ำขอนก็แข็งกุ้งเลยนะแข็งเอาเขียดจีนงจีน่า ไปใส่เบ็ดเลย แข็งเอาไปไว้ใส่เบ็ดนั่นแหละ
นี่น้องเจ็บนะ
นี่น้องเนี่ยนี่ค่ะมีเขียดจีน่าเนาะ
นี่เออ แทะบ่
แข็งเอาเลยก็ได้แม่
แทะเอาไปเลย
เออแข็งไปเลยบัดมายันเฮาบ่ได้มาทางนี้
โอ้น้องแถวนี่ นี่ร้านแถว
น้องหน่อยบ่หั่นนี่บ่เบี้ยบ่เบี้ย
โอ้โห
นี่แม่แข็งเลย
ดอกหน้าบางทีก็แห้งหลาย
เขียดจีน่าบ่แม่
ก็เนาะเออเราส
ฮักอยู่บ่แม่ค่ะโอ้หั่นดิ
เอา ไผสิหักเอามาของ ไผสิหัก
โอ้ มีแมงกะสูนำเนาะแม่
อืม
เอาบ่ไปขัวแมงกะสูกับกระปู
เอา
กระปูเอาไปจี้ให้บ่แกะ นั่นดิ
ใส่นี่ละอีหยังก็
โอ้ ไปแล้วไปแล้ว
ไปไปโฮมพี่
ไปเขาห่ม มันแดด โอ้ไม่ได้เขียดจีนะอันตัวนี้ลายเต็นดงเด้งดงเด้ง ดูดิโอ้ เก็บเอาใส่กระคองมันนี่ เห็นยังเอาเบิดได้ยังเอาเบิด เอาลงกระของอย่างเดียว เสือหานเสือมีก็มานำ หาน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  มีมีมี พวกเพิ่นแดดพวกเพิ่นก็เขาสวนห่มนะ นั่นนี่ เสือหาน ยางลงหวยได้บัดนี้ ยางหาน ใช่แล้วบักหมี ผู้เพิ่นก็มาถาแต่อยู่ห่มได้ผู้เพิ่นบ่ได้ยอมถาตากแดดได้เขาก็พากันลงกินน้ำเลยพวกนะ
หอย
หอดหวยแล้วก็ลงกินน้ำ
ที่ว่าเจ็บแต่ว่างนี่
เก็บแต่ลุ่มเลาะขึ้นมาบ่
เออเออ หอยมีเบิดปุ๊บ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 
โอ้
ปุ๊บเนี่ย
นี่ดิ ยางลงมาก็เห็นเลยดิ จุดไปจุดอยู่หอย
หอยเห็นลาย
มันลายอยู่นะหอย เนี่ยว่าเลาะแต่ลุ่มขึ้นมาเลย
บ่ได้ปีด่ะ เบิดไปเลย
อืม
เบิดเบิด อืม นี่ก็จะ
แม่เก็บเอา
เขาจะมีเลย
ผู้ที่หอนๆเนี่ยนี่ก็เล่นน้ำเลยแล้ว
อืม กูเก็บกระดูกถูกละ
ไปเก็บตะหลุมพุ่นเอาเหรอพุ่นว่า
เออ เออ
ตัวหน่วยบ่ใหญ่ หน่วยบ่ใหญ่เนาะแม่ทางนี้
บนแล้วหอยตาแดง
หอยตาแดงบ่นี่โอ้
เออ
ยนี่
มันพี่เด้อเด้อ
โอ้หน่วยน้อยๆแต่ว่ามันพี่หอยตาแดงนี่ในหาหกหน่วยสามสี่หน่วย
หอยตาแดง มันคือหอยดำงุ้มเด้อเด้อ
นี่ดิ
หอยดำงุ้มน้องนี่ หอยใหญ่พี่แล้ว
อืม หลายนะทุกคน หลาย หลายแม่นความแม่เพิ่นว่า นี่ เดี๋ยวเธอละหาหกหน่วย
เนาะจะเอาหลาไปปล่อยสิน้องสาค่ะ
ตัวหน่อยก็เก็บเอาเลยบ่ไปปล่อยใส่น้องสา
ไปปล่อยใส่หน้าเฮา
โอ้แม่ว่าตัวน้อยก็เก็บเอาเลยไปปล่อยใส่น้องสาตัวเอง อืม
เราโลกลุกเนาะ
อืม
มันระดับคุณ
เราต้องเลาะยางขึ้น
อืม
เดี๋ยวว่าจะเก็บใส่สวิงอย่าทำไม
อืม
อืม
ที่ไปชีวิตเรื่องกับพวกสกตา
นี่ทุกคนหอยตาแดง เป็นก้อนกันอยู่ เริ่มบอนเดียวสองสี่หกแปดแปดหน่วย ไม่ใช่ของเอาของเขียนเองเอา ไปเนี่ยนี่มันก็ม่วนแล้วมันมี
โอ้ย
เนาะบ่ได้เมื่อยแล้ว
มันมามันแตกนี่เบิดละ
มีเบิดเนาะ ที่ดิเที่ยวนี่ โอ้น้ำก็เย็นขนาดไปจะอาบขนาด
อาบแล้วขอโต้นหมดแล้ว
นี่
ไม่ได้ขอโต้นหมดแล้ว นี่สิ มันรัดจิตรัดจับเขา มีเบิด
มีเบิดแถวนี้ ป๊าดแถวนี้
ลาแม่มึงมาเบิ่งมึงได้หนีแห่ค่ะ
เฮ้ แห้งหลายบ่โอ้แถวหลุมแห้งหลายแม่ว่ะ
ละ แม่มึงมาเบิ่งนี่เด้อ
ขนาดแถวนี้ว่าหลายเลยนี่ แถวหลุมแห้งหลายกว่านี้อีก
นี่มาเบิ่งว่า
เออเออ
ป้าก้อนที่มาเอาตะกี้ขึ้น
โอ้เอาแต่หลุมขึ้นบ่
เออ
มาจากน้ำบ่ฝุ่นเนาะ
อืม
โอ้ ได้เป็นกำเลยนะนี่แย่งบ่เห็นคันว่าย่างแต่หลุมขึ้นเทิงเอ้ยย่างแต่เทิงลงหลุม เขาต้องเลาะแต่หลุมขึ้นมาเทิง ป๊าด เบิ่งเลยทุกคน
เจ้าขึ้นมาเอาตะกี้
แถวนี้
ที่ละลงมาเอาตะกี้ คุณไม่ได้เด็กเจ้า
อืม เป็นก้อนๆอยู่นะแถวนี้มัน อ๋อถูกแถวนี้ หลายอีหลีหลายอีหลี หลายแฮงแถวกลางแถวนั้นก็แม่นเบิดนี่ มีแต่หอยทั้งนั้นเลย อ๋อแถวนี้ข้างนี้มีเบิด สะอ่อนดีเนาะ
นี่เจ้าลูกเอาตะกี้ลูก
เป็นแนวนี้ก็ม่วนแล้วทุกคน ก็บ่เมื่อยแล้วแดดก็ได้
ฮะ
ว่าเป็นแนวนี้ก็ม่วนแล้วก็ไปแดดก็บ่ได้เมื่อยแล้ว ป๊าดทุกคนแถวนี้ งมมือเดียวเอาขึ้นเธอเดียวเป็นสิบ นี่ งมเลยนะ ป๊าด ตัวสะอ่อน เสียไปฟ้อง
เขาจะเอา
เฉพาะเนาะเขาจังไดบ่หอยไปขาย แถมมันหลาย นั่งน้ำเปียกเลยนะ งมมาเลยบ่เห็นหู น้ำมันขุ่นเลยเด้ โอ้ย นั่งแย่งเอาในหินมันนะ แย่งเงาเอา เพราะว่าถ้าติ้งน้ำแห้งแล้วมันขุ่นน้ำมันสิขุ่นมันสิบ่เห็น แย่งเอา มีแต่หอยตาแดงถึงสิด้วยหน่อยๆแต่ว่ามัน แต่ว่ามันพี่นะมันบ่ได้จ่อย หน่วยหน่อยๆก็เอาไปเลยเอาไปปล่อยใส่น้องสา เอาไปปล่อยใส่หัวหน้าตัวเอง โอ้นี่ดิหอยกี้มันสิเสียบอยู่เนี่ยนี่นะ อืมหอยกาบกี้ หลายอยู่นี่พี่น้อง กับหอย หอยจูบหอยตาแดง
จะแดงที่ที่ยัง
น้อยๆแต่พี่หอยตาแดง
โอ้ยแล้วหอยใหญ่จ้ะ
มันพี่เนาะ น้อยมันก็น้อยสมหน่วยกำหนึ่งบอลนี่ บอลนี่ได้กำหนึ่งผู้แม่ ป้าทุกคนจะป้าอีหยังเห็นบ่หมอมึงที่ลองมุบเบิ่ง อู้ไปแล้วแม่อู้บ่ทันจะเห็นบ่แม่
อีหยัง
ป้า
ไม่ใช่
บ่ทันซ้ำ จะได้หลายเติบบ่แม่จะวิ่งจ้ะ ใช่ค่ะ โอ้ ได้บักหลายเลย บักมีนั่งอยู่ข้างนี่ บักฮาน <laughs> บักฮานนั่งอยู่ข้างนี่นั่งคนละฝั่ง นั่งถ่าเจ้าของ แถวลุ่มงุ่มเบิดเลยนะบัดนี้ก็เลาะขึ้นเทิงมานี่ เลาะขึ้นไปงุ่มแถวเทิงมานี่โอ้นี่ดิเพิ่นจับอยู่ในคอนนั่นนี่ อ่า คันหมูลุเลยยับเข้ามายับเข้ามาสิหอมแก้มหนูแต่หมูจับเพิ่น เบิ่งนะเบิ่งหาน ซ้ำอ้อยมึงนี่ซ้ำอ้อย อืม เบิ่งมาสิเก็บบักหอยก่อนนี่ ยับไป ไปเล่นกับบักหมีผู้ ผู้ดิเดี๋ยวมี เก็บบักหอยก่อนบัดนี้
มันจะไปถูก
น้ำไหลแห้งมันเป็นว่างเนี่ยนี่น้ำมันแบบมันเลิกโถนะมันก็บ่เห็นมันบ่มีบ่อนให้มันง้อยบ่เป็นตาพังปานใด ตรงอยู่เทิงหัวบอลเป็นขี้หินเสาะขึ้นเทิง เสาะขึ้นไปเทิงเรื่อยๆ ปาดบ่อนขี้หินนี่มันอยู่ในใบไม้นี่ เริ่มๆที่ดำๆดำๆนี่แม่นเบิดเลยนี่เก็บเอาก่อนนะ นี่ มันอยู่แถวขี้หินนี่เก็บเอาก็ม่วน เฮ้ยรุดมือซ้ำ รุดมือซ้ำ อืม กำหนึ่งบนหิน นักเลยนะเพราะมันสิเต็มกระของแล้วมันเข่งเลย ก็เลยปลดออกจากแอวมาพายเอาบัดนี้ <laughs> เจ็บแอวมันหัดแอวเด้มันหนัก บางห้อยเนี่ยมันหนักซ้ำ หญ้ายังดีคือเป็นแนวนี้ งามขนาดนะ จะก็เป็นอย่างแนวนี้ที่ใบไม้จับเนาะ โอ้งูปลาเพิ่นมาหากินปลาซิวเด้นี่โอ้ ไปเลย
เอา
โอ้แทงหน่อไม้ไหล
จำเลย เอามาลั่นเอา บอกเอามา
เห็นหน่อไม้ก็หักเอาหน่อไม้เลย
ไม่ไล่ โอ้ทักเที่ยงแล้วก็เมื่อนั่นล่ะ
เออ
ไม่
นี่อะไร นี่ดิลองอ่านมีคนมาหาได้นี่จังว่ามีเหี่ยวปานนี้ นี่ ไปหลันอาบอกมันเลย
ไม่ไล่
นี่แต่หน่อไม้ไหลเขาบ่ได้หาเหี่ยวเบิด มันจะขึ้นไปหากออยู่เทิงอีกกอนี่ ได้ไล่เติบก่อน เอาลงไปให้แม่ ลันบอกมันบัดนี้ พอแกงอยู่แล้วไงไปเบิ่งกอทางนั้นนี่เนาะ
อืม
นี่เด้แนงนี่ แนงไก่หิมหวยบู้ขึ้นมาหิมหวยพอดีแม่ ยังหนังลั่นอยู่หลุม <laughs> จอมขึ้นมาเทิงขึ้นมาหักเอาหน่อไม้ อืมเดี๋ยวดิยังใหญ่ได้ตัวนี้ หักเอาอยู่หลุม เอาบอกมันเลย สิมาลั่น ลั่นบ้องตัวนี้ตอนตัวนั้นแม่เพิ่นลั่นแล้วเลย แม่งมบักหอยต่อ เฮ้ย ไว้มันมีบ่ได้อาบน้ำบ่มี
ดึงก็บ่ได้ค่ะ โอ้หน่วยบางอย่าง
ไปเลาะเมื่อนะบัดนี้เมื่ออะไร พ่ออะไรบักหอยก็ได้หน่อไม้ก็ได้พ่อแกงเลย ถามมาเบิ่งอยู่เฮือนพุ่นแหละ บ่ได้หลายได้น้อยปานใด <laughs> นี่เด้มาฮอดเฮือนนะ เอาหน่อไม้ออกก่อน โอ้แม่เราได้หอยกี่หลายเด้อ ส่วนในกระตานี่ของแม่นั่น บักหอยนี่เด้เทรวมกันของแม่กับของเสี่ยออมรวมกันเด้บักหลายมันเป็นเครื่องกระตาหั่นแหละ นี่มันบักหลายเอาเทใส่ถังใช่ไหม ตัวนี้สิเอาใส่แกงหน่อไม้แช่น้ำเกลือไว้ ส่วนตัวนี้ก็ค้างน้ำไว้แช่น้ำไว้ นี่เด้แม่ปอกอยู่สิแกงเด้อนี่ ดังไฟก่อนนะ แกงใส่มะอื้อนำนะ
หลุดอะไร
ใส่มะอื้อแม่แม่สะเจมบ่ แกงใส่บักอื้อใส่บักหอย บ่มีกบบ่มีปลาใส่
เอาสตีหัวเลยฮะเสีย อืม
ใส่บักอื้อ มีดก็บ่ค่อยเข้ามีดก็ได้
หลายหลายก็บ่เสียได้มันตึงบ่ล่ะ
จ้า จักตื่นจักบ่ตื่น พับหน่อไม้ก่อนนะ หม้อเดือดแล้ว แม่ปอกแล้วเลย แม่จะบ่ทายขี้เกียจเอาใหม่บ่พี่น่ะ
อันเด็กแกก็เลยก็บอกกินก่อน อ่ะแกงมันก็พอกินอยู่อันนี้
นะ มาซื้อเมื่อเรื่อง
มึงอะไรพ่อมึงแกงมาแต่หน้า
ป้ามีบริเงินแล้ว หาเงินนะป้า
นี่นี่ตำข้าวเบื่อก่อนนะบัดนี้ ตำข้าวเบื่อเอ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 อ สิตักหอยจีออกก่อนนะ แบบว่าสิเอาเอาเปลือกมันออกเอาแต่ในมันใส่ บ่ใส่ทั้งเปลือกมันนะ เดี๋ยวแกเอาในมัน ในหอยกับกี้ ใส่บักอื้อนะบัดนี้ หน่อไม้จืดเลย ใส่บักอื้อ ใส่ข้าวเบื่อนะบัดนี้ เริ่มแกงแล้วได้บัดนี้ หม้อสิป่งจะใส่บักหอยทีหลัง แต่สิใส่พร้อมกันกับแกง มันสิสุกโพดแล้วมันก็สิจูบยากมันจิ้มยากมันสิติดเปลือกเนาะ เคี้ยวตัว สิปรุงด้วยนะ ใส่ข้าวเบื่อแล้วก็ปรุงเลย ใส่ปลาแดกก่อน ใส่ผงนัวบัดนี้ โอ้น่ากินแท้ได้นี่ เคี้ยวบ่ตัว โอ้หม้อสดจ้ะบักอื้อเริ่มเปื่อยแล้วใส่บักหอยนะบัดนี้ ใส่บ่หลายปานใดบักหอยอย่ามันแหย่เพราะว่ากำลังงุมมาใหม่ๆส่วนโตที่เหลือค้างไว้ค้างไว้ออมกิน ค้างไว้จักมื้อสองมื้อให้ให้มันคายขี้ดินออกก่อน เพราะมันบ่แหย่จั่งสิได้อัน สิได้ออมกิน ปิดไว้ สุกแล้วย่อได้บัดนี้
อืม เฮ็ดหยังล่ะ
แล้วแล้ว แกงหน่อไม้ ไปเฮ้ย ยกลงลุมเฮ้ย ไปกินอยู่ลุมเจ้าผู้ทากินน่ะเราค่อยเฮ็ดให้เจ้าเรียบร้อยแล้วไปยก
ต้องผ่านที่มือไปก่อน
เอาเจ้ายังสิชิมก่อนบ่
อืม
ชิมก็ชิมบ่ห้อยกับขี้โลดเนาะ
ไหวแน่มาก
เป็นจะได้กระบอกหน่อยติ
อืมทำเจ้มันลังลวกปากอยู่ อืม ข้าวอยู่
ไปสาขักเลยกันลงมือ มามาพี่น้องมากินข้าวน้ำกัน กินแกงหน่อไม้
น้ำมันอย่างก็แม่น้ำมะพร้าวใช่ไหม
บ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยจะได้กิน
อืม น้ำแม่มาใส่อันน่ะ มาคบผัก
มันกระทินอ่อน ยุบ
เออเออเอาไปเนาะ
แค่ไหนกินมาลูกไม่ถึงมากปะ
ไปอื่นเดี๋ยวสิกู เปียบเกลือมาเตะ ถ้าเปียบพริก เนี่ยพริกมันใหญ่
หาย
ยังหาหน่วยบ่อือ
ต้มต่ำต้มต่ำมันแห้งคือหยัง
เริ่มมาดู
โอ้ยตายมา
เอา
เจ๊มั้งคุณมาอีหยังอีกเลยฮะ
มันยังแหย่ดอก
ยังแย่อยู่ขนาดแช่น้ำเกลือเลยเป็นของสมมุติ
เป็นไม่เชะ
ไปแรกใส่บัวลาย ยันมันเสียได้ยันมันเสียของ
โซ่ จะเจ๊ มึง
ทำมา
ได้จะใส่
เอ้า อืม เห็นไหม
กินบ่แกอือ
อยากนอนก็บ่ได้นอน
บ่ละ
ห้าไปมันขึ้นบ่
เหาะอยู่ข้างอยู่ใส่ละเสือใส่แล้วบ่มีบ่
จักไปแล้ว มันชิ้นเลยเนาะ
ต้องกินจะมันเนี่ย
มันกวางแล้วมันสัก
แมวเจ้าค่ะ
ปวดไอ้จัง
เพราะคนสิประกองไว้ว่าเอา
ยังอีกแหละ
ยังใส่ให้ไปเอาทั้งเยื่อนปลาที่ว่าบ่ได้ดำบ่ได้แดงให้ไปเอาทั้งเหลือง
ทางเอวพิจัก ทางแต่ว่าตักอยู่นะฮะ ก็จะบ่เห็นเขาไปสัก อืม ปวดหัว นอนเลยนอน
น้ำมันที่เห็นปาก
ไอ้สิลมมูก
นั่งพ่อแล้วตำโคกเตะเบิดเจ้าเขาได้หน่วย ผู้น้องสาวบ่ได้ผู้อายนะ ที่น่ะสองสามหน่วย
จากจังหนองจากอาย
ตำมือก็เบิดสองสามหน่วย โคกเจ้าเขาได้หน่วย น้องกับดีกับลูกสาวกับคือกันน้ำอากับพ่อ เบิดโคกสามหน่วยเนี่ย
ระวังหูเสียเบิ้ลโคกซ้ำหน่วยจะบ่มีโคกสีดำ
ข้างหน่อย
จังหน่อยช่องโตจังไผ
หกเอามาเลย บางคนพ่อยมากอย่างเอามา
เอาโคกเล็กกับโคกใหม่ให้เขา
โคกเล็กมันตำบ่ค่อยแหลกมันเบา
เขากินเขาก็เก็บเอามา
โคกใหม่เนาะ
หกไม้
โคกใหม่จังเพิ่น
ไม่กระดูดโจหัวล้มได้ไง
ฮะ
ไอ้เห็ดอี
ให้สิเฮ็ดเป็น
เป็นเป็นให้กระจกบ่
เอาเอาเดี๋ยวจะใช้ละใส่เสืองะมาไปเลยใช้ละ
นี่เดี๋ยวแก่ใหญ่สักเลยเนี่ย
ไม่ว่าสิไปเมืองนอกเมืองหน้าใส่เสื้อยกเสื้อ แดงโตจะดีเนาะ
ไป ฮะ
แต่ว่า
มามามาไม่สิ
แต่ว่านอนอยู่เฮือ นั่งกันเยี่ยวหยอดใจ วะ
ใส่ไป
เยี่ยวหยอด
เผ็ดนะ
ให้
เฮ็ดเฮ็ด
มันกี่แสบฮะ
ใส่เสื้อ
ไปเลยเอื้อยมึง
คนกระตก
เบิ่งเอื้อยไหมเอื้อยโต๊ะครับ
กระตก
ลูกลูกอีอันนี้กะนกกระตีสับเอา เอาละเอา นกจะใส่ปากอีกไปบุปิด กินหรอ ไปให้ยาย ยายบ้านหามกับผู้ใหญ่ทอง มากันหามเบาผู้ดึงสักหัวผู้ดึงสักกด นี่รู้ละ ไปให้เขาหามเบา บ่หามเบาบ่ได้อีกเลย บ่ได้สิโจมก็โจมบ่ได้ แต่ว่าสู้อ่ะใหญ่เลย เกิดมาบ่คือหมู ย่างเองไปเป็น
โอเคนะ กินข้าวกินน้ำก็เรียบร้อยแล้ว คลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้นะ ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมจะได้กลับฝากเป็นกำลังใจให้ในคลิปต่อไปในเด้อบ๊ายบายลาบ๊ายบายเนี่ยบ๊ายบาย